สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกๆท่าน สวัสดี FC ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า นะคะ สาวดำก็จะมาทวนตัวเลขนะคะ มาทวนตัวเลขให้ FC ของสาวดำได้ดูกัน แล้วก็จะได้ไม่ต้องลืมนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นนะคะ แต่ถ้าเรามีดวงมีบุญวาสนาเราก็จะถูกท่านผู้ชมนะคะ ยังไงยังไงก็ต้องถูกนะคะ ถ้าเรามีบุญวาสนา อ่า นี่นะคะ ทวนนะคะ ทวนให้นะคะ ค่ะ ทวนให้ FC ชัดเจนนะคะนี่ เลขอาจารย์เลขลับนะคะ ให้มาตั้งแต่ก่อนชาวบ้านเขาเลยนะคะ อืมงวดที่แล้วก็เข้าสามตัวนะคะ สามตัวสองตัวของอาจารย์เลขลับ งวดสิบหกมีนาน่ะ นี่งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ อ่า แล้วทีนี้อันนี้คืองวดที่ไม่พลาดนะคะ ทั้งหมดห้าสิบหกตัวนะคะ สาวดำขอร้องให้ท่านแคป แคป แคปตัวนี้ไว้ค่ะ แคปตัวนี้ไว้นะคะ ถ้าเลขท้าย เลขท้ายสามตัวของเอ่อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสามตัวงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน ขอให้ท่านดูนะคะว่านี่นะคะนี่ล่ะ นี่นะคะ <laughs> นะคะ เลขทั้งหมดนี่ เลข เลขเด่น มีแปดตัว อันนี้ชุดใหญ่นะคะ ถ้าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามตัว ถ้าเลขสามตัว เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามตัว มีอยู่ในแปดตัวนี้ถูกแน่นอนนะคะ อ่า นี่นะคะ นี่ก็ห้าสิบตัวนี้อีกหกเป็นห้าสิบหกตัวนะคะ แคปเอาไว้ค่ะ นะคะ ได้โปรดแคปเอาไว้นะคะ อาจจะได้รู้ว่าเลขใครจะมา อันนี้เป็นสูตรใหญ่นะคะ สูตรใหญ่ค่ะ สูตรใหญ่หมายถึงสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรใหญ่ อ่า นะคะ แคปไว้เลยค่ะแคปไว้เลยนะคะ แคปไปเลยค่ะ จะไม่ต้องเสียเวลาเนาะเราแคปไว้ จะได้รู้ว่าเข้าหรือไม่เข้านะ อืม เข้าหรือไม่เข้า แคปไว้เป็นหลักฐาน ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ นะคะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้นี่ตัวหนังสือใหญ่สาวดำก็มาทวนให้นะคะ มาทวนให้มาทวนให้ค่ะ อันนี้ก็เลข ปู่โคราชสองก็ให้เป็นประจำนะคะ แล้วก็เข้าของท่านจริงๆนะคะ อ่าเข้าก็ต้องว่าเข้าตามความเป็นจริงมีหลักฐานชัดเจนเนาะ อ่า สาวดำย้ำนะคะ ว่าท่านชอบใบไหนซื้อใบนั้นค่ะ นี่อาจารย์พลกทมนะคะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นค่ะ เลือกเอาใบเดียวพอค่ะ นะคะ บุญพา หากบุญพาวาสนานำส่ง จะคอยพี่นรงค์ มาเยือนบ้านนา แม่ย่าไพรีนะคะ อืม นะคะ โอเลขสวยนะของแม่ย่าไพรี แล้วแต่บุญวาสนาของใครนะคะ แคปเอาไว้เลยนะคะแคปไว้เลยจ้าแคปไว้เลยค่ะอ่าเลขตะเกียงนะคะ แคปไปเลยนะเจ้าค่ะ แคปไปเลยเจ้าค่ะ เลขผู้ใหญ่ใจเย็นล้วนแล้วแต่เข้าสองตัวสามตัวทั้งนั้นเลยนะคะงวดที่ผ่านมาน่ะที่ของอาจารย์เนี่ยนะคะของอาจารย์หลายๆท่านที่ให้มาเนี่ยนะคะ อันไหนของสาวดำทำสูตรสาวดำก็จะบอกนะคะอันนี้ปู่โคราชปู่โคราชหนึ่งนะคะ อ่า ปู่โคราชหนึ่งดูไว้ค่ะดูไว้แคปไว้ค่ะ กรุณาแคปไว้นะคะเราจะได้มีหลักฐาน ว่าเออ ใบไหนเข้างวดต่อไปเราก็จะได้ตามของอาจารย์ใบนั้นของอาจารย์ไหนเข้าก็ตามอาจารย์นั้นล่ะค่ะ นะคะ อาจารย์ไหนที่เข้าเราก็ตามอาจารย์ ที่ทำเข้านั่นแหละค่ะ เนาะ ที่สาวดำได้มานี่มีแต่อาจารย์ที่ ทำสูตรเข้าทั้งนั้นเลยนะคะน่ะเข้าสามตัวได้ซ้ำนะคะ มีหลักฐานชัดเจนนะคะ อ่า สูตรของสาวดำก็จะมีสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามแคปไว้นะคะ อ่าแคปไว้อันนี้สูตรสามค่ะ แคปไว้ไม่ซื้อไม่เป็นไรขอให้สาวดำขอร้องให้ท่านแคปเอาไว้ นะคะ แคปไว้แต่ถ้าท่านมีพอจะซื้อซื้อตัวละห้าบาทก็ได้กำไร นะคะถ้าซื้อตัวละสิบบาท นะคะลงทุนถ้าสิบบาทก็ เราก็ได้กำไร เป็นสี่ห้าพันเลยนั่นน่ะซื้อในเว็บนะ นั่นค่ะชุดสามนะคะ อ้าวสาวดำเขียนผิดนั่นสูตรสาม อ๋อนั่นสูตรสามตัวบนนั้นนั่นคือชุดที่สาม อ่ะชุดที่สองขอโทษจ้ะ <laughs> ชุดที่สองนะคะ อ่าอาจารย์แมวน้ำมาแล้วค่ะ ท่านก็กลับซื้อเอานะคะซื้อไม่กลับตับแตกนะคะโบราณว่า นะคะซื้อไม่กลับตับแตกอย่าไปดูทุกใบค่ะถ้าชอบใบไหน แคปไว้เลยบอกว่าเออชอบใบนี้ว่างั้น ชอบใบนี้นะคะชอบใบนี้เราก็ จัดการเลยค่ะซื้อเลยใบเดียวนั่นแหละนะคะ อย่าไปซื้อหลายใบค่ะ นะคะ อันนี้น้องเพ้นค่ะ น้องเพ้นเจ้าเก่านะคะให้มาเป็นปีแล้วถูกอยู่ตลอดนะคะ น้องเพ้นมาก่อนเพื่อนแล้วนะคะวันนี้ น้องเพ้นมาแล้วมาตั้งนานนะคะ น้องเพ้นมาแล้วเราก็ซื้อนะคะชอบของน้องเพ้นซื้อของน้องเพ้นค่ะ ไม่ต้องไป อย่าไปสะหลายใจนะคะ สาวดำเน้นอยู่เสมอบอกอยู่เสมอว่าชอบใบไหนซื้อใบนั้นเอาใบเดียวนะคะ หากบุญพาวาสนาเราส่งซื้อใบเดียวเราก็จะไปเอาไอ้ใบที่มันออกมันถูกนั่นแหละจ้ะ นี่อาจารย์ใจสั่งมานะคะ โอ้มีหลายเยอะหลายอันค่ะ นั่นนะ นี่เลขอาม่านะคะ เลขอาม่าค่ะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะ ไม่ใช่ดูทุกใบแล้วก็ไปซื้อทุกใบก็เวียนหัวนะคะ อ่าชอบใบไหนซื้อใบนั้นเลยค่ะ อาจารย์แม่อุบลนะคะให้มาเพิ่งให้เป็นงวดแรก ให้เป็นงวดแรกอาจารย์แม่อุบลนะคะ นี่เลขเด่นชุดที่ สามของสาวดำนะคะมีชุดหนึ่งชุดสองชุดสามชุดที่หนึ่งคือชุดเต็มชุดใหญ่ห้าสิบหกตัวชุดที่สองสามสิบห้าตัวชุดที่สามยี่สิบตัวนะคะอ่า ท่านกรุณาดูดูตรงนี้นะถ้าท่านนี่ค่ะ เนี่ยดูเลขเด่นเนี่ยค่ะนะคะเลขเด่นเนี่ยนะคะ ถ้าดูหวยสูตรสาวดำต้องดูตรงนี้ค่ะเพราะว่ามันเป็นสูตรสามตัวนะ อ่าถ้าเลขท้ายสามตัวล่ะ ของรางวัลที่หนึ่งนะคะเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งถ้ามันมีอยู่ในนี้สามตัว ท่านซื้อนี่ถูกแน่นอนนะคะ นะคะของสาวดำนะคะ อันในสูตรของสาวดำก็บอกว่าสาวดำนะ อ่า อันนี้เลข ปู่เท่านะคะ เลขปู่เท่าภูสิงห์นะคะ อ่า ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ อย่าลืมนะคะหวยงวดนี้ สาวดำว่ามีเฮแน่นอนนะคะ สาวดำว่ามีเฮแน่นอนค่ะ นะคะ มีเฮแน่นอนนะคะ สาวดำงวดนี้ อ่าได้ครบนะคะเลขที่สวนธรรม นะคะปู่องค์อาจย่าดอกไม้แม่ย่าไพลีตาเกี้ยงอาม่า นะคะมีมาให้ท่านครบเรียบร้อยนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ เหมือนที่สาวดำบอกนะคะท่านชอบใบไหนซื้อใบนั้นใบเดียวพอนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ ถ้าหากว่าถูกงวดนี้ไม่ว่าจะสองตัวหรือสามตัวนะคะ ถ้าใครถูกสามตัวอธิษฐานจิตไว้ให้ตรงกับสาวดำนะ สาวดำบนบอกว่าขอให้เลข เข้าในสวนธรรมขอให้เลขเข้าสามตัวและขอให้ FC ของสาวดำที่ดูของสาวดำทุกช่องขอให้เขาถูกทุกคนที่เขาดู และดลใจให้เขาชอบ ตัวที่มันออกนั่นล่ะค่ะ บนว่าถ้าเข้าสามตัวท่านต้องท่านต้องอธิษฐานตรงกับสาวดำนะว่าถ้าท่านถูกสามตัว มาลำนะคะ มาลำค่ะ ต้องมาลำเองนะคะ นะคะ ใส่ไปเลย พัน สามตัวพันหนึ่งก็ได้เกือบล้านแล้วเนาะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ อ่าสาวดำบนแบบนี้แหละ <laughs> โชคดีจ้า